ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ สวัสดีอีกครั้ง เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีที่ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อันจะพูดเลยไปหน่อยนะครับ เกมนี้เราจะมาสอนทำไอ้แบบสะพานอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ดูสิข้างหลังมีรูป YouTube แล้ว เอาเชี่ยนี่เป็น skin น้องกูเลยเหรอ ช่างมันเถอะครับ มันเกิด bug โอเคนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ใน map ไม่ใช่ในเซิร์ฟของผมนะครับ ก็เป็นบ้านที่ห่วยแหก อันนี้ผมเอาชีวิตรอดนะ ทำเองล้วนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปสอนทำแบบสะพานเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมันนึงกูหาที่ก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้เราเจอที่กว้างๆแล้วอ่ะ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่คุณต้องเตรียม นั่นก็คือ ไม่ใช่ผมจำไม่ได้นะ ก็ถังลาวาหนึ่งถัง แล้วก็ไออันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ ลืมละขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ดูก่อน ขุดบล็อกไปนะครับ ขุดตามไปนะครับ แต่คุณต้องขุดมาสี่บล็อกแล้วก็ นี่กูยังไม่ได้เป็นมืออาชีพนะแค่จริงนะเนี่ย โอเค สมมติคนจะทำประมาณนี้ใช่ป่ะ ยังไงวะ อ๋อ โอเค บล็อก ลืมไปบล็อกหนึ่งอันทำให้มันเนียนๆหน่อยเท่าที่จำได้นะ ไม่ใช่ละ อ๋อ ขุดไปอีกบล็อกหนึ่งนะครับ โทษทีนะครับ ขออภัย นี่นะครับ ได้ประมาณนี้ ให้มันแบบชนกันโอ้ยไม่ใช่ละ หันหน้าเข้าหานะครับ โอ้โหเหี้ยนี่ประมาณนี้แหละ เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ต้องขุดออกไปบล็อกใช่นะครับมาผมนี่ขี้ลืมมันนี่สีไม่ได้วะแป๊บหนึ่ง ขุดตรงนี้ครับ อย่าลืม อย่าลืม โทษทีนะครับ โทษที ขออภัย นี่นะครับ พอมันได้ประมาณนี้ นี่นะครับ เมื่อกี้ทำผิด โอเค นี่ให้คุณทำเป็นแบบนี้นะครับ ให้มันแบบเวลาไอ้นั่น เวลาชนกันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผิด กูขี้ลืม ยอมรับนะ ก็ทำแบบประมาณนี้นะครับ แล้วอุดไปนะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างใน ในนี้นะครับ ขุดเป็นละแวก 4 บล็อกนะครับ แล้วให้คุณทำแบบนี้นะครับ ทำตามผมเมื่อกี้เลยนะครับ ติดอันนี้นะครับ ลืมบอกอีกอันนึงนะครับ อุปกรณ์อีกอันนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำไปพร้อมผมเลย ใยแมงมุมหนึ่งใย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก ทำไมมันแบบลืมนะ อย่างนี้นะครับ ให้มันเชื่อมโยงเลย นี่นะครับ มันจะตึง แล้วก็ใส่ลงไปก็ได้ นี่นะครับ มันก็เป็นวิธีหลอกคนแบบง่ายๆ ประมาณนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เนี่ย What the นี่ ใส่ลงไปให้หมดเลย โอเคครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ที่ล็อกคนได้อย่างสบายนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ผมเล่น 17.00 หรือไม่ 17.2 นะครับ ไปโหลดมัน อย่าลืมเอาไปทำกันเยอะๆนะครับ ไปหลอกเพื่อนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ